ตัวใหญ่ก็มาแล้ว ขยับไซส์ขึ้นมาเรื่อยๆ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงคลองมะขามคลองใหญ่จังหวัดตราดพามาพักที่ลุงเอกโฮมสเตย์มาถึงเราก็จอดที่จอดรถส่วนตัว จะมีน้องๆพนักงานมาช่วยขนสัมภาระแล้วพาเรามายังที่พักเพียง 50 เมตร ที่พักจะติดอยู่กับร้านอาหารครัวลุงเอกที่พักและร้านอาหารยื่นลงมาในทะเลบรรยากาศแบบนี้เลยกำเงินมาเพียงคนละ 450 บาท ห้องพักตกปลาได้พร้อมอาหารเช้า ห้องที่เรามานอน วันนี้เป็นห้องหมายเลข1ห้องพักติดแอร์พักได้ 2 ท่าน และสามารถเสริมได้ 1 ท่าน ติดวิวทะเล มองเห็นทะเลด้านนอก แบบนี้โฮมสเตย์หลังนี้มีทั้งหมด 5 ห้องและ 3 ห้องน้ำขนาดใหญ่มากันได้ ทั้งแบบหมู่คณะ หรือจะมากลุ่มเล็กๆก็ได้ แล้วแต่สะดวกมีครัวส่วนกลางสามารถทำอาหารตอบอาหารตามชอบใจได้เลย มีห้องรับแขกส่วนกลางขนาดใหญ่พาดูบริเวณบ้านพักเสร็จแล้วก็ได้เวลาทำการประกอบคันเบ็ดที่ตกปลาก็ตกได้เลยหน้าบ้านพักไม่ต้องเดินไปไกล มาแล้วครับปลารับแขก มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ มาอีกแล้วครับ มากันเรื่อยๆ เย้ไปต่อ ในส่วนด้านในสุด ปลายสะพานก็มีจุดชมวิวของหมู่บ้าน พอหิวเราก็สั่งอาหารกลางวันจากครัวลุงเอกมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านพัก เราก็นั่งกินข้าวนั่งตกปลาชมบรรยากาศกันไปเพลินๆ เพอแป๊บเดียวก็ได้เวลาอาหารค่ำอีกแล้ว มื้อเย็นเราก็ฝากท้องกับครัวลุงเอกอีกหนึ่งมื้อ วันนี้จัดเต็มด้วยอาหารทะเลกันไปเลยครับ วันนี้นะครับเราพักกันที่ครัวลุงเอกโฮมสเตย์มื้อเย็นนะครับ มาถึงโฮมสเตย์หมู่บ้านชาวประมง เราก็ต้องมาจัดอาหารทะเลกันนะครับ signature ของที่นี่เลยนะครับหมึกต้มน้ำดำนะครับ แต่ที่นี่อาจจะเป็นหมึกผัดน้ำดำนะครับ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะหมึกตัวๆเลยนะครับ เราเป็นช่องการท่องเที่ยวแต่กินอาหารรีวิวอาหารได้นิดหน่อยนะครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ อืม
สดกว่านี้นะครับ ต้องกระโดดลงไปกินกลางทะเลแล้วครับ
นี่ครับทะเลนั่งอยู่ตรงทะเล เยี่ยมไหมกิวี่
เนี่ย อ้ำ เดี๋ยวจัดให้ หากท่านใดสนใจมาใช้บริการ ทั้งในส่วนร้านอาหาร หรือในส่วนโฮมสเตย์ห้องพัก เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อ ติดต่อโดยตรงกับคุณอิ๋วท้ายคลิปนะครับ หลังจากปลารับแขกตัวเล็กๆนะครับ ตัวใหญ่ก็มาแล้ว ขยับไซส์ขึ้นมาเรื่อยๆ ไปต่อ